อ่ะสวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำรุ่น Isuzu X Series นะครับ X-Series สี่ ประตูตัวยกสูงนะครับ อันนี้เป็น เป็นโฉม สองพันยี่สิบสอง นะเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ตัวท็อปสุดนะครับของ X-Series นะครับ นะครับ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรอบๆนะครับ ให้ดู ลักษณะภายนอกนะครับ ว่าเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับผมอ่า อันนี้เพิ่งมาคันแรกนะครับเพิ่งมาคันแรกครับได้อ่าว่าจะมารีวิวนะครับ ว่าแนะนำให้กับลูกเพจแล้วก็พี่น้องใน เฟซบุ๊กนะครับ แล้วก็ใน TikTok นะครับ ก็ดูกันเลยนะครับ X Series เราก็ทราบกันดีนะครับว่า X Series มันจะมีอยู่ด้วยกันสองสีนะครับ ก็มีสีดำนะครับ สีดำกับสีขาวนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของ X Series ก็คือว่า อ่าจะเป็นโทนนะครับ โทนแดงดำนะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าฟอนต์ตัวหนังสือ แล้วก็ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็จะอ่าเป็นโทนสีดำล้วนนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับผมนะดูกันเลยนะครับ
It's a small world, I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, then we going down like Suge Knight. I got a plan, you take your bag like that, then we gon' hit that gas. Make a U-turn, one hundred miles on the ninety, gotta pray to God that we just do not crash.
นะครับ เป็นลักษณะภายนอกนะ ครับจะเป็น ประมาณนี้นะครับมี
Okay, okay, acting no C like I just tried.
roll bar นะ ครับ
Hey, shorty the school to my rock, and I'm not talking about Jack Black.
อื่นๆนะครับ อื่นๆ ถ้าถามว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับของ Isuzu นะครับ ส่วนพวกกระจังหน้า กระจังหน้า กระจัง กระจังหน้า แล้วก็สเกิร์ตรอบคันก็เป็นโทนเดียวกันนะครับ แล้วก็ล้อก็ยังเป็น ขอบ สิบแปด นะครับ ล้อยังเป็นขอบ สิบแปด เหมือนเดิมนะครับ นะครับ นี่คือ โฉมของลักษณะภายนอกของ Isuzu X Series นะครับ